สวัสดีครับอยู่กับพวกเรา oneteamทัพไทยใน episode นี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย กับการสร้างแรงบันดาลใจของนักเรียนโรงเรียนเตรียมทหารอย่ารอช้าเราไปชมบรรยากาศแล้วก็ความรู้สึกกันเลยนะครับ
อยากเป็นหมออยากเป็นวิศวะรู้อยากเป็นอะไรที่ตัวเองต้องการครับ
ได้แนวทางในการนำไปปรับใช้สำหรับการเตรียมตัวไปสอบเตรียมทหาร
ผมเกิดจากการที่เห็นเวลาที่ทหารเขาเดิน มีความเป็นระเบียบ มีความพร้อมเพรียง แล้วก็มีความ smart อยู่ในตัว มีความเรียบร้อยทำให้เกิดไฟในตัวที่อยากเป็นทหารครับ
เริ่มมีความคิดอยากเป็นทหารตั้งแต่เด็กๆเลยครับ เพราะว่ามีมีพ่อเป็นแบบอย่าง อยากเข้าทหารบกครับ
ก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ว่าอยากที่จะเป็นนักเรียนเตรียมทหารนะครับ ผมเชื่อว่าน้องๆเนี่ยถ้ามีความพยายามเนี่ยสามารถทำได้แน่นอนครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ อย่างแรกเนี่ยเราต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนนะครับว่าเราอยากเป็นอะไรรายละเอียดเป็นยังไงนะครับ และลงมือทำนะครับ เชื่อว่าความพยายามเนี่ย มันไม่เกินความสามารถของเราแน่นอนครับขอบคุณครับ
ก็วันนี้รู้สึก น้องๆเนี่ยมีความตั้งใจแล้วก็สนใจมากครับว่าทุกๆหน้าที่แล้วก็ทุกๆสถาบันนะครับดีหมดครับ แต่เส้นทางเรียนทหารเนี่ยก็เป็นเส้นทางหนึ่งที่ดีเหมือนกันครับอยากให้น้องๆที่สนใจนะครับมุ่งมุ่งมั่นนะครับตั้งใจแล้วก็ทำให้ได้นะครับเป็นกำลังใจให้ครับ
และนี่คือหนึ่งภาพความประทับใจนะครับที่น้องๆชาวโรงเรียนเตรียมทหารนะครับได้มาสร้างแรงบันดาลใจให้กับโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยในวันนี้อย่าลืมครับในส่วนของคลิปหน้าจะเป็นโรงเรียนไหนนั้นต้องรอติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ oneteamทัพไทยต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ